เอาแล้วครับมาอีกแล้วนะครับพี่แสง พี่แสงมาอีกแล้วครับสุดยอด เอา
ไหนนอกตัวที่จะขายปลาบึกตัวที่มาฝากไว้กับกองบริการนะครับ
โอ้ยขึ้นตรงนี้พี่น้องบึบเลยนะครับ
มาคุยราคากันครับ
เอา นี่ครับพี่แสงครับจากชลบุรีอีกแล้วครับโอ้โห
เออมาเรื่อยๆชาติไม่ไหวแล้ววันนี้ปลาแพเดียวสี่ห้าตัว
เอา นี่ครับ
หาที่ไหนเอง
เต็ม steam ครับ
แพเดียวเนี่ยดูคนเดียวเนี่ยเจ้าเดียวห้าตัว
ทีเดียวไหวแสง ไปพี่น้องครับ ถูกทีเดียวพี่น้องนะครับรอบเดียว
เต็มลำโพง
โอ้โห
มาจากไหนน้อยเนาะทำไมเอาไหวคนเดียวอ่ะ
โอ้ย ทีมงานจากชลบุรีส่งเข้าประกวดอีกแล้วครับท่านนะครับ
ชลบุรี
แมนแล้ว โอ้โห
แหเดียวใช่ไหมสี่ตัวนี่
มาตรฐาน เข้ารอบเดียวพี่น้องสามสี่ตัวพี่น้องเต็มเปี้ยเนี่ย
เจ้าบอกจะขายปลามัน
โอ้โห
เมื่อไหร่เจ๊เพื่อนว่าหันจะได้ ไหนนอ
เป็นไปได้ครับพี่น้องนะครับ มันเกิดขึ้นแล้วนะครับแหเล่ามาตรฐานนี้พี่น้อง โอ้โห โอ้ย นะครับฉายแสงอีกแล้วนะครับสำหรับพี่แสงของเรา มาตรฐาน โอ้เบิ่งครับพี่น้องครับ มี big size ตัวหนึ่งนะครับบักเงี้ยๆมันหาสิบหกสิบได้ครับตอนนั้นครับ แล้วก็มีตัวน้อยอีกสองสามตัวพี่น้องนะครับ ปาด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 
มามาครับปลาแรกเปิดตลาดที่โลละห้าสิบบาทครับ
โอ้โห บ่ดึงตัวแค่เดียวแสง เบิ่งครับพี่น้องครับ สุดยอดของแหครับพี่น้อง
อามาแม่ครับวันนี้ขึ้นมาแล้วปลาแรกครับเปิดตลาดที่โลละห้าสิบบาท
สุดยอดของแหนะครับพี
นะครับ
อี นะครับ
ฟ้าครับฟ้าฟ้าราคานี้ไม่มีอีกแล้ว
ทีมงานพี่พัฒ นะครับพี่พัฒพี่แสงครับจากชลบุรีครับตัวนี้ครับ
ไม่ทราบถึงหมอเบิร์ดเลย
คากิลีครับเอาอยู่ครับสามสี่ตัวเข่าแหเดียวพี่น้อง
นะครับรีบๆนะครับคุณแม่ครับ หากินยากนะครับปลาแรกครับเป็นปลาที่เนื้ออร่อยนะครับ
นะครับ
ตัวใหญ่เนื้อจะออกเหลืองๆนะครับ
ปาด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 นะครับ เมื่อวานครับไปโชว์ผลงานที่ร้อยเอ็ดนะครับ บักหลายที่กันเล่ากันได้นะครับทีมนี้
มาแล้วครับตอนนี้ตลาดปลาแรกขึ้นมาแล้วนะครับโลห้าสิบ
วันนี้ก็มาออกเสียงอยู่ทางสุรินทร์ครับพี่น้องนะครับทีมงานจากชลบุรี
เปิดตลาดนะครับ ดูไซส์ครับไซส์
นะครับ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไว้เลยเนี่ย <laughs> มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับปลาแรกครับปลาแรกเปิดตลาดที่ห้าสิบบาท
เขาคักเขาเนี่ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับพี่น้องครับเบิ่งหัวมันครับ <laughs> สุดยอดของแห สุดยอดของเซียนครับพี่น้อง
เอาละครับพี่น้องตอนนี้ปลาแรดเปิดราคาที่โลละห้าสิบบาทนะครับ
ตอนนี้ท่านผู้ชมครับรอชมปลาเต็มเลยพี่น้อง
ปลาหากินยากนะครับ บ้านเราไม่ค่อยมีนะครับ
<laughs> เต็มกองในการเลยนะรอชมปลาใหญ่ครับพี่น้องครับ
เป็นตระกูลปลา
ทางเส้นแหกันยังลุยกันต่อพี่น้องบ่ยอมกับปลาเหลือหลายพี่น้องนะครับ
แต่มันเนื้อมันจะอร่อยกว่า
แต่ว่าจังหวะและโอกาสผู้ใดสิแม่นเท่านั้นเองครับพี่น้อง
นะครับ
นะครับ
ไซส์นี้อร่อยนะครับ
แต่ว่านี่ท่านนี้ครับบอกเลยแม่นซะเหลือเกินครับเข่าสามเข่าสี่รอบเดียว
อร่อย
นะครับสุดยอดครับ นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้องนะครับอยู่ทางอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะพี่น้องนะนะครับ โคนทางคนกำลังขึ้นตัวหนึ่งครับคุณครับเหมือนจะเป็นพี่อินทรีนะฮะ โคนครับกำลังลากขึ้นพุ่นครับมุมทางพุ่นครับตะวันออกครับ เป็นพี่อินทรีดูทรงแล้วพี่น้อง เอามายังละปะเนี่ย ยังละปะเนี่ย ยังละปะเนี่ย เอาเอาจ่อเลย
สำหรับท่านที่ต้องการขายให้พ่อค้าเอามาที่กองบริการเลยนะครับ
เอาแต่จ่อนี่ละพี่น้อง <laughs> อ่านะครับ เห็นแวบๆเป็นปลาแรดนะพี่น้องนะนะครับ พูดอ่ะพูดอ่ะ อ่ายังบ่ได้พี่น้องเอ้ย อ่าทางผมกำลังปลดปลาออกแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ ซอยกันนะครับสามสี่คนนะครับ เอาละครับมาแล้วหัวหน้าค่ายหัวหน้าค่ายมาแล้ว <laughs> เอาหัวหน้าค่ายครับหัวหน้าค่ายขอมือนะครับหัวหน้าค่าย <laughs> สุดยอดชลบุรีส่งเข้าประกวดอีกหนึ่งแต้มครับพี่น้องนะครับ อ่ะ นะครับ ตัวแรกเราก็ได้ไปหกสิบกิโลครับพี่น้องของพิพัฒน์นะครับ ดอกนี่ป๋าแสงจัดมาอีกแล้วครับ
ตีตีตีหาตาช่างไหมพี่น้องหน่อยเฮ้ย ไม่ไม่เขาจะกลับหรือไม่กลับขอขอตาช่างมาโยนช่างปลาให้พี่น้องหน่อย
เอาอะไรเนี่ยเอา มีของแถมพร้อมตัวเนี่ย โอ้ย โอ้ได้อีกหนึ่งแต้มครับวันมีแต่ปลาอะไรเป็นตัวเนี่ย
อ่าไปแล้วปลาแรกหนึ่งถุงปุ๋ยไปแล้ว
โอ้โห เอาเอาเอา นะมาดูของใหญ่แล้วกันพี่น้อง หามสองหามสามแล้วครับ เอาดึงแขนครับดึงแขน เอา ปึ๊บปึ๊บ เออ
โอ้ยยังอีกนอนนี่ นี่จะใส่เดียวกันเลยตัว
อ่า
อืมอันนั้นเทียบเทียบกันเบิ้งการน้ำหนักได้เลย เอาเอาเทียบกันดูการน้ำหนักได้เลยเลยโอ้
ไปแล้วครับ
ตัวนี้อ้วน ตัวนั้นอยู่ที่ตัวนั้นอยู่ที่เจ็ดสิบแปดใช่ไหม อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้เจ็ดสิบแปดกิโลตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้เจ็ดสิบแปดเนาะตัวนี้ อ๋อตัวนี้แปดสิบสี่ อ่าแต่ตัวนี้อ้วนมากตัวนี้อ้วนยกยกไปข้างกับเขาดิ
อ่ะไปชั่งดูครับว่าเท่าไหร่นะครับ
ชลบุรีอีกแล้ว
นี่ครับโฉมหน้าพิพัฒน์นะครับของเด็ดของดีจากเมืองชลบุรีนะครับ นี่ครับ
ทีมใหญ่ครับทีมงาน
นี่ครับของแท้ครับ ใหญ่ทุกอย่างยกเป็นหำนะครับทีมงานนี้นะครับ <laughs> เออสุดยอดครับ
เอาอีกแล้วอันนี้เป็นตัวที่เท่าไหร่แล้วนี่ ตัวที่เท่าไหร่แล้วนี่
สองตัวที่สาม
ใสใสแปดสิบเก้าเป็นก็สามตัวนะ
อ่านี่ครับของ
สองส่วนตัวเล็กไม่ต้องนับ
ทีมงานจากพิพัฒน์ได้ตัวใหญ่ในสองตัวครับใส่ใหญ่บักเจ็ดสิบนะครับ
กลับบ้านไม่ได้ก็แล้วกัน ต้องไปเติมเงิน
โอ้สุดยอดครับพี่น้อง
นะครับ
มายกมายกไปช่างไปเดี๋ยวให้
ทีมงานที่พัฒน์ชลบุรี
อ่าไปลุ้นดูครับว่าเท่าไหร่นะฮะ
ครับเก่งจริงๆครับ ทีมที่มาจากเชียงรายอยู่ไหนฮะ
เชียงรายโอ้ยเด้งกลุ่ม
โอ้ยไวมากหาสี่หาห้า สุดยอดฝีมือครับไปที่ไหนเจอแต่เพชรพิพัฒน์เลย
สุดยอดสุดยอดนะครับทีมนี้นะครับนักล่าค่าของใหญ่โดยตรงนะครับ ไก่ปันไหนกับไปทีมงานนี่ว่าแต่บอก บ่บอกกับไปครับทีมงานนี่ครับ โอ้ยมักคักมักเนี่ยของไงนี่ เอามาดูกันนะครับ โอ้ทางพี่กำลังหอบมากันเอานะครับชนช้างชนช้างช้างชนช้างครับอันนี้จากพี่อินซีนะครับมาอีกแล้วนะครับ โอ้โห
พี่หมูพี่หมูพี่หมูไปดู เอาเอาลง ของใครจดชื่อ
อันนี้ของอันนี้ของพี่พัฒน์
ของพี่พัดใช่ไหมเท่าไหร่ อันนี้กิโลพี่พี่เอาออก
อ้าวดูทีมนี้ครับเท่าไหร่นะครับ อีกหนึ่งตัว
สี่สิบแปด สี่สิบสี่ สี่สิบแปดกับสี่สิบสี่ครับ เก้าสิบสองโลครับสองเย้ จับมือจับมือสองยังไม่ได้ลง โอ้ยยังไม่ได้หัก
ยังไม่ได้หักไม่หักใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น เหลือเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้เก้าสิบสองหักเท่าไหร่นะ
เก้าสิบสองหักผ้า หักผ้าก็ได้ประมาณ
ประมาณสิบกิโลเนาะ น่าจะประมาณแปดสิบนะครับตอนนี้นะครับ
สิบห้า เก้าสิบสองลบสิบห้า
เจ็ดสิบเจ็ดกิโลนะครับของของอ่า ของทีมงานพี่ อินซีนะครับเจ็ดสิบเจ็ดของช่างหนุ่ย
เจ็ดสิบเจ็ดเนาะ
เมื่อกี้เท่าไหร่พี่ของพี่เมื่อกี้ทางเราได้เท่าไหร่
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามอีกแล้วครับท่านนะครับ สองตัว แจ่มๆเลยครับทีมงานนี้นะครับพี่น้อง เอารถติดแล้วพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
สุดยอดครับ
ชมมาเต็มเลย